คิดตลอดอ่ะคิดวนอยู่เรื่องเดิมอ่ะโดยจิตของเราอ่ะมันจะคิดตลอดเลยเราเรามักจะเข้าใจผิดว่าไอ้ตัวที่เป็นความคิดจริงๆมันไม่ใช่มันเป็นเหมือนโปรแกรมชนิดหนึ่งที่มันจะคิดแล้วคิดอีกจนกว่าเราจะหาทางแก้เหมือนเรื่องงูเห่าในห้องน้ำที่ผมเล่าบ่อยๆว่าเราเข้าไปห้องน้ำไปเจองูแล้วก็มีคนจับงูไปพอเข้าห้องน้ำครั้งต่อไปอาการระแวงห้องน้ำจะเกิดอยู่ตลอดเวลาเลยทั้งๆที่งูมันไม่เคยมาอีกต่อไปและเราเข้าห้องน้ำที่ไหนเราก็ยังกลัวงูอยู่คำถามคือว่าไอ้สิ่งที่เราระแวงเนี่ยมันเป็นการปัจจุบันหรือมันเป็นเหตุการณ์ในอดีตเพราะฉะนั้นคำว่าระแวงคือมันเคยเกิดเหตุการณ์ในอดีตที่มันทำร้ายเราให้เราเจ็บปวดแล้วก็จิตใจออกโปรแกรมทำให้ปกป้องไม่ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเป็นซ้ำที่สองแล้วมันทำให้เกิดการระแวงเช่นเราเคยจำได้ว่าสามีเราออกไปหามือที่สามกลางคืนแล้วก็สุดท้ายเขาไม่ได้ไปแล้วเราเกิดการระแวงว่าจะเกิดขึ้นทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งจนกว่าเราจะเหมือนกับว่าทำใจยอมรับว่าโอเคไม่ได้เจ็บทีเรื่องนี้มันจำเป็นมองเป็นธรรมชาติอะไรซึ่งตอนถัดๆไปผมจะมาอธิบายวิธีปลดล็อกแบบง่ายๆซึ่งทำเองได้แต่ต้องอยากให้บอกว่าจะทำได้ไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับระดับของของจิตใจเหมือนกันถ้าปมมันลึกเกินอาจจะต้องใช้การ coaching หรือต้องไปเรียน self coaching แต่ถ้าเกิดปมไม่ไม่ลึกก็ก็อาจจะแก้เองง่ายถ้าเกิดแบบเป็นคนที่ไม่เคยมีปมกับพ่อแล้วก็เจอแค่เหตุการณ์กับสามีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือแค่ใช้วิธีนี้ก็จะปลดได้แต่ถ้าเกิดใครมีปมกับพ่อแบบเชิงลึกๆอะไรแบบนี้น้อยใจพ่อแบบฝังลึกเนี่ยอาจจะต้องใช้การ coaching ถึงจะได้ผล